สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์เข้าสู่กลางเดือนละ 14 ถึง 20 กรกฎาคม 2567 เรามาดูว่าสัปดาห์นี้ใครจะเฮงใครจะปังใครจะมีโชคลาภฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ ตั้งจิตนะชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์นะครับผมชาววันอาทิตย์ก่อนนะ ถ้า มันตัดหรืออะไรยังไงก็ตามไปดูที่ YouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับผม ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับ มีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่ห่างหายกันไปนานจะได้กลับมาเจอกันนะครับผมมีเกณฑ์การเดินทางด้วยรวมทั้งเรื่องแฟนเก่านะแล้วก็วันชาววันอาทิตย์มีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ช่วงนี้ทำอะไรจะโดดเด่นมากจะโดดเด่นทำอะไรจะสำเร็จมากคุณเป็น The Magician ทำงานอะไรคุณทำไปเลยซึ่งจะดีมากๆเลยนะในสัปดาห์นี้ ทำออกมาแล้วจะทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับคิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการจัดการยอดตัวเลขอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินรถยนต์หรือที่อยู่อาศัยก็เกิดขึ้นได้และสุดท้ายคุณสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์กลางสัปดาห์ของเดือนนี้นะครับผมทีนี้เรามาดูว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม 14-20 กรกฎาคมนะ ช่วงนี้เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่างยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มปัญหาเดิมๆซ้ำๆไม่ต้องไปแก้ปล่อยไปช่วงนี้แบกรับภาระรับผิดชอบอะไรหลายเรื่องเลยสำหรับชาววันจันทร์ฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่ออาจจะเรื่องงานหรือเรื่องโปรเจกต์ในบางอย่างที่ไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำและมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะเงินค่อนข้างรั่วนิดหนึ่งและมีไพ่ผู้ชายคนนี้อาจจะหมายถึงพ่อหรือหัวหน้าหรือ ใครบางคนหรือเป็นตัวแทนของชาวต่างประเทศต่างชาติก็เกิดขึ้นได้อาจจะเกี่ยวข้องแต่คุณจะทำงานลงทุนหรือทำอะไรก็ตามสัปดาห์นี้จะค่อนข้างดีมากสำหรับชาววันจันทร์นะจะทำออกมาได้ดีและเป็นที่ยอมรับมากในโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำและสุดท้ายท้ายสุดจะมีสัญญาของคำว่าข่าวดีสำหรับชาววันจันทร์นะครับในสัปดาห์นี้